สวัสดีค่ะ พบกันเช้าวันพฤหัสที่ 15 สิงหาคม 2556 นะคะ ทองคำช่วงกลางวันก็มีการปรับฐานลงมานะคะ เข้าใกล้ 1,315 ดอลลาร์ แต่ก็สามารถปิดตลาดเมื่อคืนนี้นะคะ ปรับตัวเพิ่มขึ้นมา 10 ดอลลาร์นะคะ ปิดที่ 1,330 ดอลลาร์ ส่วนราคาโลหะเงินยังคงเดินหน้าปรับตัวขึ้นต่อนะคะ เมื่อคืนนี้ปิดตลาดที่ 21.82 ดอลลาร์ บวกเพิ่มขึ้นมา 44 เซนต์นะคะ เศรษฐกิจของยูโรโซนผ่านจุดต่ำสุดแล้วนะคะ เมื่อวานนี้ มีการประกาศตัวเลข GDP ไตรมาส 2 นะคะของยูโรโซนเนี่ยขยายตัว 0.3% นะคะ หลังจากที่หดตัวลงติดต่อกัน 6 ไตรมาสนะคะ เราต้องบอกว่าตัวเลขที่ออกมาดีกว่าที่ตลาดประเมินด้วยนะคะ ว่าจะขยายตัวแค่ 0.2% นะคะสำหรับ เศรษฐกิจของเยอรมันนะคะที่เป็นเศรษฐกิจยักษ์ใหญ่ที่สุดในยูโรโซนก็ขยายตัวดีกว่าตลาดประเมินไว้นะคะ ขยายตัวออกมา 0.7% จากที่ตลาดประเมินว่าจะขยายตัว 0.6% นะคะแล้วก็ดีขึ้นมากเมื่อเทียบกับไตรมาส 1ที่ขยายตัว 0.1% นะคะ ตรงนี้ทำให้ค่าเงินยูโรแข็งค่าขึ้นแล้วก็ทำให้ค่าเงินดอลลาร์อ่อนค่าลงนะคะ ส่งผลบวกกับราคาทองคำนะคะ ส่วนตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกาที่ประกาศออกมาเมื่อคืนนะคะ ก็คือ ดัชนีราคาผู้ผลิตเดือนกรกฎาคมนะคะ ทรงตัวนะคะ เราก็ต้องบอกว่าต่ำกว่าที่ตลาดประเมินว่าจะขายตัว 0.4% นะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ จะทำให้เฟดเนี่ยยังคงสามารถเดินหน้านะคะทำนโยบายการเงินที่ผ่อนคลายต่อไปโดยไม่ต้องห่วงเรื่องอัตราเงินเฟ้อแต่อย่างใดนะคะ ส่วนคำแถลงของประธานเฟดสาขาเซนต์หลุยส์นะคะ ที่ตอนแรกเราค่อนข้างจะกังวลนะคะว่าจะทำให้ราคาทองคำปรับฐานลง นะคะ เพราะว่าเป็นสายเหี่ยวปรากฏว่าคำแถลงของ ประธานเฟดสาขาเซนต์หลุยส์นะคะไม่ได้กำหนดระยะเวลาชัดเจนในการลดขนาดการซื้อพันธบัตรนะคะเพียงแต่ว่าต้องบอกว่าให้เศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกาฟื้นตัวแล้วก็อัตราเงินเฟ้อเพิ่มขึ้นนะคะถึงจะกำหนดระยะเวลาเหมาะสมในการลดวงเงินในการซื้อพันธบัตรได้นะคะตรงนี้ก็เลยทำให้ราคาทองคำไม่ได้ปรับฐานอย่างที่เราประเมินไว้นะคะแนวโน้มราคาทองคำ มองว่าน่าจะเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบ 1,315 ถึง 1,350 ดอลลาร์ต่อไปนะคะนักลงทุนทองแท่ง เห็นราคาทองคำย่อตัวลงมา 1,315 ถึง 1,320 ดอลลาร์ เข้าไปซื้อเก็งกำไรได้นะคะเราก็ขายออกช่วง 1,350 ดอลลาร์ ส่วนคืนนี้นะคะสหรัฐอเมริกาประกาศตัวเลขจำนวนผู้ขอรับสวัสดิการว่างงานรายสัปดาห์นะคะมองว่าน่าจะเพิ่มขึ้น เล็กน้อยเท่านั้นนะคะ 1,000 รายเป็น 334,000 รายนะคะดูแล้วตัวเลขถ้าออกมาดีกว่าที่ตลาดประเมินหรือเปล่านะคะดีกว่าราคาทองคำอาจปรับฐานแต่ว่าถ้าเกิดแย่กว่าราคาทองคำมีโอกาสเดินหน้าได้ต่อเนื่องนะคะเราก็จะประกาศตัวเลข CPI นะคะดัชนีราคา ผู้บริโภคนะคะมองว่าน่าจะขยายตัว 0.2% นะคะจากที่เดือนที่แล้วขยายตัว 0.5% นะคะตอนนี้เงินเฟ้อของสหรัฐอเมริกาไม่ค่อยน่าเป็นห่วงเท่าไหร่นะคะ ส่วนการลงทุน ใน Gold Future นะคะก็ราคา ทองคำนะคะก็ตอนนี้ก็ขยับตัวสูงขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นแนวรับนะคะก็ยกตัวสูงขึ้นมาที่ 1,330 ดอลลาร์แล้วก็ 1,315 ดอลลาร์นะคะเป็นจุดที่เข้าเปิดซื้อเก็งกำไรได้นะคะเราก็ จุด cut loss ให้ไว้นะคะ 1,310 ดอลลาร์นะคะแนวต้านด้านบน 1,350 ดอลลาร์นะคะ ปรับตัวขึ้นไปตรงนี้นะคะใครมีสาซื้อปิดสาซื้อทำกำไรได้นะคะ ส่วน Silver Future นะคะก็ระดับแนวรับ 21 ดอลลาร์ 20 เซนต์นะคะตรงนี้เป็นระดับที่สามารถ เข้าเปิดสาซื้อเก็งกำไรได้นะคะจุด cut loss 20 ดอลลาร์ 50 เซนต์นะคะ ส่วน SET 50 Index Future ตลาดหุ้นไทยเมื่อวานนี้ก็ต้องบอกว่า ปรับตัวในกรอบค่อนข้างจะแคบนะคะมีแรงขายออกมานะคะเพราะว่าวันก่อนหน้านั้นปรับตัวขึ้นค่อนข้างจะแรงนะคะ ในที่สุดก็มีแรงซื้อกลับเข้ามานะคะแล้วก็สามารถปิดตลาดทรงตัวนะคะไม่ว่าจะเป็นตัว Set Index แล้วก็ Set 50นะคะรวมถึงตัว Future ด้วยนะคะ ต่างชาตินะคะก็อาจจะมีข่าวดีเข้ามาบ้างนะคะหลังจากที่ ขายสุทธิติดต่อกันมา8วันนะคะเมื่อวานนี้เริ่มซื้อสุทธิเข้ามานะคะแต่ว่าต้องค่อนข้างจะน้อยทีเดียวนะคะ220 ล้านบาทเท่านั้นนะคะ สถาบันซื้อสุทธิเยอะนะคะ 1,100 ล้านบาทนะคะ มองนะคะในช่วงระยะสั้นเรื่องการเมืองคลี่คลายไปนะคะช่วงนี้มีการพิจารณาร่างพรบงบประมาณปี 2557 นะคะตั้งแต่เมื่อวานนี้เราก็คงต่อเนื่องถึงวันศุกร์นะคะวันศุกร์ก็จะมีการ ลงมติวาระ3นะคะคิดว่าก็คงผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะการเมืองคงจะคลี่คลายในช่วงสั้นๆแต่สัปดาห์หน้าก็จะมีการพิจารณา นะคะร่างพรบเงินกู้2ล้านล้านบาท นะคะก็เป็นประเด็นขึ้นมาเหมือนกันนะคะว่าในส่วนตรงนี้นะคะถ้าเกิดผ่านสภาแต่ว่าอาจจะขัดรัฐธรรมนูญขึ้นมานะคะก็อาจจะทำให้ขัดขวางการขยายตัวทางเศรษฐกิจซึ่งตลาดหุ้นก็ตอบรับไปพอสมควรสำหรับตัวนะคะโครงสร้างพื้นฐาน2ล้านล้านบาทนะคะ เซ็ต50 Index Future นะคะเดือนกันยายนอ่อนตัวเข้าใกล้ตรงแนวรับ970ถึง975 จุดนะคะเราก็ดีดตัวขึ้นมาได้นะคะเพราะฉะนั้นณช่วงจังหวะนี้นะคะมองว่าแนวรับตรงจุดนี้นะคะ975ถึง975 จุดยังเป็นจุดที่น่าเข้าไปเปิดซื้อเก็งกำไรได้นะคะในส่วนของแนวต้าน ให้ไว้นะคะของสัปดาห์นี้ที่ 1,000 จุดนะคะก่อนที่จะผ่าน 1,000 จุดไปได้ก็จะเห็นในส่วนของแนวต้านตรง 985 ถึง 990 จุดนะคะเมื่อวานก็ปิดที่ประมาณ 985 จุดนะคะวันนี้ก็ลุ้นว่าจะถึง 1,000 จุดในวันนี้หรือวันพรุ่งนี้ได้หรือเปล่านะคะสำหรับวันนี้มีเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ